การลดต้นทุนการผลิตข้าวที่จะได้นำเสนอต่อไปนี้ เป็นการนำเอาความรู้และเทคโนโลยีที่ได้จากการวิจัยทางวิชาการ และภูมิปัญญาของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จนำมาประมวลเป็นแนวทางในการลดต้นทุนการผลิตข้าว และส่งเสริมให้ผลผลิตข้าวมีคุณภาพดี โดยมีสูตรง่ายๆว่า 3 ลด 1 เพิ่ม 2 ปฏิบัติ 3 ลด ได้แก่ 1. การลดการใช้เมล็ดพันธุ์ 2. การลดการใช้ปุ๋ยเคมี และ 3. การลดการใช้สารเคมี 1. เพิ่มได้แก่ การเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน 2. ปฏิบัติได้แก่ 1. การปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และ 2. การทำบัญชีฟาร์มบัญชีครัวเรือน การลดการใช้เมล็ดพันธุ์ จุดเริ่มต้นของวงจรชีวิตข้าว คือเมล็ดพันธุ์ข้าว มาลองคิดกันดูว่า พันธุ์ข้าวที่เราผลิตอยู่ในปัจจุบันเหมาะสมแล้วหรือไม่ ทำอย่างไรจึงจะลดต้นทุนการใช้เมล็ดพันธุ์อย่างถูกวิธี การเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสม พันธุ์ข้าวที่ดีและเหมาะสมนั้นควรมีลักษณะดังนี้ 1. พันธุ์ที่ตลาดต้องการและให้ผลผลิตคุณภาพดี 2. พันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพดิน ภูมิประเทศและภูมิอากาศ 3. พันธุ์ที่มีความสม่ำเสมอของลักษณะพันธุ์ หรือได้รับการรับรองพันธุ์แล้ว 4. พันธุ์ที่มีคุณสมบัติในการต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืช เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีควรมีความงอกสูงกว่า 80% มีความบริสุทธิ์ตรงตามพันธุ์ ไม่มีเมล็ดพืชอื่น หรือเมล็ดวัชพืช โดยเฉพาะวัชพืชร้ายแรงเช่น ข้าวแดง และไม่มีโรคแมลงติดมากับเมล็ด ซึ่งทำให้ได้ผลผลิตและคุณภาพต่ำ และเป็นแหล่งเชื้อโรคติดต่อสู่แปลงอื่นๆ อัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมในแต่ละวิธีการปลูกมีดังนี้ การหว่าน ควรใช้เมล็ดพันธุ์ 15-25 กิโลกรัมต่อไร่ การปักดำ ควรใช้เมล็ดพันธุ์ 10-15 กิโลกรัมต่อไร่ และทางเลือกในการลดเมล็ดพันธุ์อย่างมีคุณภาพได้แก่ การหยอด โดยการใช้เครื่องหยอดใช้เมล็ดพันธุ์เพียง 6-10 กิโลกรัมต่อไร่ การโยนกล้า ใช้เมล็ดพันธุ์เพียง 5-7 กิโลกรัมต่อไร่ ลองพิจารณาดูว่าการใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลง ข้าวไม่แน่น สามารถแตกกอได้ ต้นแข็งแรง กินปุ๋ยน้อย ใช้สารเคมีน้อย เกิดโรคระบาดน้อย ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ต้นทุนต่ำ แต่กำไรก็มากขึ้น การลดการใช้ปุ๋ยเคมี ก่อนที่เราจะรู้วิธีการลดการใช้ปุ๋ยเคมีนั้น เราควรรู้ว่าสูตรปุ๋ยเคมีคืออะไร ปุ๋ยเคมีที่ใช้ทั่วไปประกอบด้วยธาตุอาหารหลักดังนี้ ไนโตรเจนหรือ N ช่วยเร่งให้ข้าวตั้งตัวและแตกกอ เพิ่มความสูงและพื้นที่ใบในระยะแรก ช่วยให้ข้าวมีเมล็ดเต็มสมบูรณ์ มีน้ำหนักเมล็ดต่อรวงมาก ฟอสฟอรัสหรือ P ช่วยให้ข้าวมีการเจริญเติบโตทางลำต้น และมีระบบรากที่แข็งแรง ส่งเสริมการออกดอก ช่วยให้ข้าวทนทานต่อความแห้งแล้ง โพแทสเซียมหรือ K ช่วยในการเคลื่อนย้ายและสะสมอาหาร ช่วยทำให้ต้นข้าวแข็งแรง ไม่ล้มง่าย และทนทานต่อโรคและแมลง แต่หากใส่ปุ๋ยไนโตรเจนหรือ N มากเกินไป ข้าวงามเกิน พื้นที่ใบมาก โรคแมลงเข้าทำลายมากขึ้น ข้าวล้มลงก่อนการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวลำบาก เมล็ดลีบมาก ผลผลิตต่ำลง ต้นทุนค่าปุ๋ยสูงขึ้น ปุ๋ยเคมีที่ใช้ทั่วไปประกอบด้วยตัวเลข 3 ชุด เช่น 16 12 8 46 00 และ 00 60 จากสูตร 16 12 8 บอกได้ว่า ตัวเลขตัวหน้า 16 คือ N ไนโตรเจน มีปริมาณ 16 กิโลกรัมใน 100 กิโลกรัม ตัวเลขตัวกลาง 12 คือ P ฟอสฟอรัส มีปริมาณ 12 กิโลกรัมใน 100 กิโลกรัม ตัวเลขตัวท้าย 8 คือ K โพแทสเซียม มีปริมาณ 8 กิโลกรัมใน 100 กิโลกรัม เมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็ควรใส่ปุ๋ยในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี โดยมีวิธีการเลือกใช้ตามความเหมาะสมดังนี้ 1. การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เป็นการประเมินธาตุอาหารในดินที่สำคัญ ค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ทำได้โดยการเก็บตัวอย่างดินส่งวิเคราะห์ได้ที่สถานีพัฒนาที่ดิน หรือการใช้ชุดตรวจวิเคราะห์ดินเบื้องต้นก็ได้ จะทำให้รู้ว่าเราควรใส่ปุ๋ยสูตรใด และปริมาณเท่าใด จึงจะเพียงพอแก่ต้นข้าวในแปลงนาของเรา 2. การใช้แผ่นเทียบสี เพื่อวัดค่าความต้องการปุ๋ยไนโตรเจน วัดใบข้าวทุกๆ 7 วันหลังการใส่ปุ๋ยครั้งแรก เลือกใบข้าวสำหรับวัดแผ่นเทียบสีจำนวนอย่างน้อย 10 ใบ ตามจุดต่างๆ กระจายทั่วแปลง อ่านค่าแผ่นเทียบสี และใส่ปุ๋ยไนโตรเจนตามอัตราที่กำหนด 3. การใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำและการจัดการน้ำให้สอดคล้องกับการเจริญเติบโตของข้าว โดยแบ่งใส่ปุ๋ย 3 ครั้งสำหรับข้าวไม่ไวแสง หลังหว่านข้าว 1 วัน ให้ระบายน้ำออกจากแปลงให้แห้ง เพื่อให้เมล็ดข้าวสามารถงอกได้ในระหว่าง 10-15 วัน หลังหว่านข้าว ไม่จำเป็นต้องมีน้ำขังแปลงก็ได้ แต่แปลงต้องไม่แห้งจนดินแตกระแหง หลังหว่านข้าว 15-20 วัน ต้องปล่อยน้ำเข้าแปลง เพื่อการหว่านปุ๋ยครั้งที่ 1 นำน้ำเข้าแปลงนาระดับน้ำ 10-15 เซนติเมตร แนะนำสูตร 16-20-0 สำหรับดินเหนียว หรือ 16-12-8 สำหรับดินทราย อัตรา 30-35 กิโลกรัมต่อไร่ หลังจากหว่านปุ๋ยครั้งที่ 1 แล้ว ปล่อยให้น้ำในแปลงแห้งไปเองตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องขังน้ำ และปล่อยน้ำเข้านาอีกในช่วงการหว่านปุ๋ยครั้งที่ 2 ที่ระยะแตกกอ ข้าวอายุ 35-40 วัน แนะนำสูตร 46-00 อัตรา 7-10 กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อให้หน่อข้าวที่แตกใหม่สมบูรณ์ และการหว่านปุ๋ยครั้งที่ 3 ที่ระยะข้าวแต่งตัว อายุข้าว 55-60 วัน แนะนำสูตร 46-00 อัตรา 7-10 กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อให้ข้าวสามารถสร้างจำนวนเมล็ดต่อรวงได้มากที่สุด ก่อนการเก็บเกี่ยวข้าวประมาณ 10 วัน ให้ระบายน้ำออกจากแปลงให้แห้ง เพื่อกระตุ้นให้ข้าวสุกแก่สม่ำเสมอ และสะดวกในการเก็บเกี่ยว 4. การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมี เพื่อช่วยปรับปรุงบำรุงดินให้โปร่งร่วนซุย เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินทรายที่สามารถทำดินอุ้มน้ำและกักเก็บปุ๋ยได้ดีขึ้น ทำให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีให้น้อยลง และเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีอีกด้วย การลดการใช้สารเคมี เราฉีดสารเคมีลงในแปลงนาเพื่อต้องการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช แต่รู้ไหมว่าแมลงหลากหลายชนิดในแปลงนาไม่ใช่ศัตรูพืชหรือแมลงร้ายเสียทั้งหมด แต่มีแมลงดีหรือแมลงศัตรูธรรมชาติที่คอยควบคุมแมลงไม่ดีอยู่ ลองสังเกตแมลงต่อไปนี้ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลศัตรูร้ายของชาวนา และมวนเขียวดูดไข่ แมลงตัวดีมีขนาดเล็กที่คอยทำลายไข่ของเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล หนอนห่อใบข้าวศัตรูพืชที่พบได้บ่อย และมวนเพชฌฆาตที่ทำลายโดยการดูดกินหนอนทุกชนิด นอกจากนี้แมลงอื่นๆ เช่น แมลงป่อ ด้วงก้นกระดก แมลงหางหนีบ ด้วงเต่าตัวห้ำ ตั๊กแตนหนวดยาว แมลงมุมหลายชนิด เหล่านี้ล้วนเป็นแมลงที่สามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชได้ทั้งสิ้น เราจึงควรที่จะมีการสำรวจแปลงนา โดยการสำรวจชนิดและปริมาณศัตรูพืช โดยการสุ่มสำรวจด้วยตาเปล่า อย่างน้อย 20 จุดต่อกระทงนา โดยสุ่มสำรวจทุกสัปดาห์ เมื่อสำรวจพบว่าปริมาณศัตรูข้าวต่อปริมาณศัตรูธรรมชาติน้อยกว่า 8-10 เท่า แสดงว่ายังสามารถควบคุมได้ แต่หากเกิน 10 เท่า ก็ถือว่ามีการระบาดรุนแรง อาจจำเป็นต้องใช้สารเคมีเพื่อป้องกันกำจัด ในการใช้สารเคมีนั้นจำเป็นต้องใช้สารเคมีที่เหมาะสมต่อแมลงศัตรูพืชนั้นๆด้วย แนวทางหนึ่งในการลดการใช้สารเคมีคือการใช้สารชีวพันธุ์ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้แก่ เชื้อราขาวหรือเชื้อราบิวเวอเรีย เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่จัดเป็นพวกเชื้อราทำลายแมลง สามารถทำลายแมลงได้หลายชนิด เช่น แมลงหวี่ขาว เพี้ยไฟ ไรแดง เพี้ยอ่อน เพี้ยกระโดด ตั๊กแตน ปวก มดคันไฟ หนอนศัตรูพืช ซึ่งปลอดภัยต่อผู้ใช้ผู้บริโภค ไม่มีสารตกค้าง และใช้ได้ทุกระยะของการเจริญเติบโตของพืช เชื้อราเขียว หรือเชื้อราไตรโคเดอร์มา สามารถแข่งขันและเป็นปรสิตต่อเชื้อราโรคพืช ด้วยการสร้างสารยับยั้งทำลายเชื้อโรคพืช และชักนำให้พืชมีความต้านทานโรค เช่น โรคเมล็ดเน่า โรครากเน่า โรคโคนเน่า โรคเมล็ดด่าง โรคไหม้ ใบจุดสีน้ำตาล และเพิ่มการเจริญเติบโตของพืชอีกด้วย เช่นนี้แล้วเราก็สามารถเลือกใช้วิธีการที่มีมากมายในการจัดการศัตรูพืชในแปลงนา หรือจะนำมาใช้ผสมผสานกันอย่างเหมาะสม ก็ย่อมทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น และลดต้นทุนการผลิตได้อย่างแน่นอน การเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน หากดินไม่เหมาะสมแล้ว แม้ใช้พันธุ์ดี ใช้ปุ๋ยปริมาณมาก พืชก็ไม่สามารถให้ผลผลิตที่ดีได้ เพราะไม่สามารถนำธาตุอาหารมาใช้ได้นั่นเอง โดยอินทรีย์วัตถุเป็นตัวช่วยปรับโครงสร้างของดินให้เหมาะสม ซึ่งเรามีอยู่แล้วในแปลงนา นั่นคือฟางข้าว โดยเฉลี่ยนา1ไร่จะได้ฟางข้าวประมาณ 1,200 กิโลกรัม เมื่อวิเคราะห์ฟางจำนวน 1 ตันนั้น มีธาตุอาหารไนโตรเจนประมาณ 5.4 กิโลกรัม ธาตุฟอสฟอรัสประมาณ 1.1 กิโลกรัม และธาตุโพแทสเซียมประมาณ 14.5 กิโลกรัม ยังมีธาตุอาหารอื่นๆที่อยู่ในฟางอีก 10 กว่าชนิด ถ้าคิดราคาธาตุอาหารเฉลี่ยกิโลกรัมละ 40 บาท การเผาฟาง 1 ตัน เท่ากับการเผาเงินทิ้งอย่างน้อย 840 บาท และยังไม่รวมการเสียคุณค่าในด้านของการปรับปรุงบำรุงดินอีกด้วย ขั้นตอนการจัดการฟางที่เหมาะสม 1. แปลงนาหลังการเก็บเกี่ยวข้าวปล่อยให้แห้งอีก 2 สัปดาห์ เพื่อให้ตอซังและฟางแห้ง 2. เอาน้ำเข้าแปลงนาให้ฟางเปียกชุ่ม แล้วระบายน้ำออกไม่ให้มีน้ำขังทิ้งไว้ 1 สัปดาห์ หรือถ้าพอมีเวลาให้ทิ้งไว้ในสภาพชื้นจนกว่าเมล็ดข้าวเรื้อ เมล็ดวัชพืชงอก 3. ปั่นฟางหรือย่ำฟางให้แบนราบกับพื้นติดดิน หมักไว้ประมาณอย่างน้อย 3 สัปดาห์ หลังการไถกลบหรือย่ำฟาง อาจใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำพอด2อัตรา 5 ลิตรต่อไร่ พร้อมกับกากน้ำตาล 5 กิโลกรัมต่อไร่ ผสมกับน้ำ 200 ลิตร แล้วปล่อยน้ำลงไปในแปลงพอท่วม เพื่อให้ตอซังข้าวเกิดการย่อยสลาย 4. และหว่านปุ๋ยยูเรียเพิ่มอีก 5 กิโลกรัมต่อไร่ และรักษาระดับน้ำไว้อย่าให้แปลงแห้ง หมักฟางไว้ประมาณ 15 วัน ไถปั่นฟาง เตรียมการเพาะปลูกต่อไป ส่วนอีกแนวทางหนึ่งการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน คือ การปลูกพืชบำรุงดิน หรือเรียกว่าปุ๋ยพืชสด เป็นพืชที่ใช้ปลูกบำรุงดินโดยทั่วไปเป็นพืชตระกูลถั่วได้แก่ ปอเทือง ถั่วพุ่ม ถั่วเขียว เมื่อไถกลบในช่วงระยะเวลาออกดอก ซึ่งเป็นช่วงที่มีธาตุอาหารสูงสุด จะสามารถเพิ่มปริมาณไนโตรเจน 10-20 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งปริมาณใกล้เคียงกับปุ๋ยยูเรีย 21-43 กิโลกรัมต่อไร่ รวมทั้งรักษาความชุ่มชื้น และปรับโครงสร้างของดินอีกด้วย การปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะนำทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า 30 ปี ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นิยามของความพอเพียงนั้นประกอบด้วย3คุณลักษณะดังนี้ 1. ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สัดส่วนที่ใช้ในการผลิตเหมาะสมต่อจำนวนแรงงานในครัวเรือน 2. ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล และมีเงื่อนไขการตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้น จะต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน กล่าวคือ 1. เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วย ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ 2. เงื่อนไขคุณธรรมประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความเพียร และใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถปรับใช้ได้ทุกกิจกรรมทุกขั้นตอนในการผลิตหรือในการดำรงชีวิต การทำบัญชีฟาร์ม บัญชีครัวเรือน เมื่อเราคิดที่จะลดต้นทุนแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าทำแล้วลดได้จริง หรือลดแล้วเหลือเท่าไหร่ จะทำให้ต้นทุนลดลงหรือสูงกว่าเดิมทั้งในระยะสั้นหรือในระยะยาว ควรลดในส่วนไหนจึงจะเหมาะสม สิ่งเดียวที่จะทำให้เราตอบคำถามได้นั่นคือการทำบัญชี การทำบัญชีฟาร์ม คือการจดบันทึกรวบรวมข้อมูลทางการเงิน และกิจกรรมการผลิตทางการเกษตรอย่างมีระบบ เพื่อความสะดวกและง่ายต่อความเข้าใจ สามารถนำมาใช้วิเคราะห์สภาพทางการเงิน สภาพการผลิต เพื่อให้รู้ถึงจุดอ่อน หรือปัญหาในการดำเนินกิจการ และเป็นรากฐานในการวางแผนการผลิตต่อไป การทำบัญชีช่วยให้เราทบทวนรายจ่ายที่มีในแต่ละกิจกรรมที่ลงทุนไปกับการผลิตข้าว โดยมีรูปแบบง่ายๆ คือ วัน เดือน ปี เพื่อให้รู้ว่าวันที่เราได้ลงทุนหรือมีกิจกรรมนั้นๆเกิดขึ้นเมื่อใด เราควรจดบันทึกตั้งแต่เริ่มต้นก่อนการปลูกจนเสร็จสิ้นหลังการเก็บเกี่ยวในแต่ละรอบการผลิต รายการ เพื่อบันทึกสิ่งที่ลงทุน สิ่งที่มีการใช้จ่าย หรือทำให้เกิดรายได้ขึ้น รายจ่ายและรายรับของรายการนั้นๆ เพื่อบันทึกค่าใช้จ่ายของแต่ละรายการแต่ละกิจกรรม ไม่ยากเลย เสียเวลาสักนิด จดบันทึกสักหน่อย จะได้เห็นความเป็นจริง เพื่อจัดการลงทุนอย่างเหมาะสม เมื่อเราได้จดบันทึกรายการต่างๆที่กล่าวมาแล้ว ลองคิดกันดูว่า รายการที่มีอยู่นั้น รายการใดจะสามารถปรับลดลงได้ เราคงคิดวิเคราะห์และลงมือทำได้อย่างไม่ยาก ถ้าใช้สูตรนี้ 3 ลด 1 เพิ่ม 2 ปฏิบัติ เมื่อลดการใช้เมล็ดพันธุ์ ก็ใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีน้อยลง ทำให้ค่าปัจจัยการผลิตและค่าจ้างแรงงานลดลง ต้นทุนจึงลดลง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ดิน เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ผลผลิตข้าวก็มากขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้นอีกด้วย และปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับการทำบัญชี ก็จะสามารถวางแผนและจัดการปลูกข้าวให้มีกำไร อยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน